เรียนรู้การร้อยเรียงเบอร์มือถือเมื่อใช้เลขคู่มงคล 41 กับ 35 ด้วยกันส่งผลลัพธ์อะไรกับผู้ใช้ ดร.ไก่มีคำตอบมาฝากกันค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอ ที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่sim789ได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกันเป็นประจำกับดร.ไก่มัทนาปวีณ์สารคุณมนตรี ผู้เชี่ยวชาญเรื่องศาสตร์ตัวเลขเบอร์มือถือในรายการ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตช่วงถามมาดร.ไก่ตอบให้ สำหรับผู้โชคดีที่ได้รับคัดเลือกนำเบอร์มาวิเคราะห์ในวันนี้ คือคุณดาราชน เพศหญิง อายุ 50 ปี อาชีพขายของเก่าของสะสมทางออนไลน์ เบอร์มือถือที่ใช้คือหมายเลข 0xx5613600 ใช้มา 10 ปี อยากทราบว่าใช้เบอร์นี้ต่อไปจะทำให้รวยและสุขภาพแข็งแรงไหมคะ คุณไก่ขอบอกเลยค่ะว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์เสียนะคะ ที่ส่งผลเสียหลายด้านมากๆ ควรเปลี่ยนเบอร์มือถือทันทีเลยค่ะ ใช้เบอร์แบบนี้ยิ่งนานยิ่งส่งผลหนักในเรื่องของการทำธุรกิจ เบอร์นี้ก็ไม่ส่งผลดีเลยนะคะ เพราะชีวิตต้องเหนื่อยมากกว่าผู้อื่น และได้รับผลลัพธ์ไม่คุ้มกับที่เหนื่อย เรื่องวาจาก็เสีย ชีวิตต้องพบเจอปัญหาทุกด้าน ชีวิตมีแต่ความเครียดและมีความเหนื่อย แถมต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุอย่างมากที่สุดเลยค่ะ ในเรื่องของสุขภาพเลขนี้ส่งผลให้คุณคิดมาก เครียดจนส่งผลกับร่างกาย ให้ระวังโรคเกี่ยวกับสมอง ระบบประสาท โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ รวมถึงโรคเกี่ยวกับลำไส้และกระเพาะด้วยนะคะ หาโอกาสเปลี่ยนเบอร์มือถือใหม่ดีที่สุดเลยค่ะสำหรับความรู้เพิ่มเติมที่คุณไก่นำมาฝากกันในวันนี้เป็นเรื่องของการร้อยเรียงเบอร์มือถือโดยการจับคู่เลขมงคล 2 คู่มาร้อยเรียงติดกัน อย่างเช่นเลขคู่ 41 กับ 35 ซึ่ง 2 คู่นี้นะคะ หากแยกกันเลข 41 ส่งผลให้ผู้ใช้มีความฉลาด มีไหวพริบ เป็นนักเจรจาที่ยอดเยี่ยม มีวาจาเป็นทรัพย์ เป็นที่รักของผู้ใหญ่และเจ้านาย มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนเลข 35 ก็ส่งผลให้ผู้ใช้เป็นคนที่มีอำนาจบารมี และมักได้รับอภิสิทธิ์เหนือผู้อื่นเสมอ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีบริวารเป็นทรัพย์ แต่พอร้อยเรียงผิดจับมาร้อยเรียงติดกันเป็น 4 1 3 5 เบอร์ดีๆกลายเป็นเบอร์เสีย เพราะมีเลข 13 ซึ่งส่งผลให้ผู้ใช้มีชีวิตที่หนีไม่พ้นอุบัติเหตุ หนีความเหนื่อยไม่พ้น หนีความเครียดไม่พ้น และมักเจอแต่เรื่องอุปสรรค ต้องเหนื่อยเป็นทวีคูณเมื่อเทียบกับผู้อื่น นี่แหละค่ะ ที่คุณไก่ย้ำอยู่เสมอและบ่อยครั้งว่าต้องระวังให้ดี เพราะการร้อยเรียงเบอร์มือถือสำคัญมากๆ ร้อยเรียงผิดชีวิตพังได้ง่ายๆเลยนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการความรู้ดีๆ แบบนี้สามารถกด Subscribe และกระดิ่ง YouTube sim789 Official ไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆกัน สำหรับท่านที่ต้องการศึกษาความรู้เรื่องศาสตร์ตัวเลขในเบอร์มือถือและศาสตร์การร้อยเรียงเบอร์มือถือให้ลึกซึ้งมากขึ้น สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่คุณไก่เขียนทุกเล่มที่ขึ้นโชว์อยู่ตอนนี้นะคะ หนังสือทุกเล่มติดอันดับ bestseller และมีวางจำหน่ายที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ที่ inbox fanpage sim789.com ได้เลยค่ะ รายได้จากการจำหน่ายหนังสือทุกเล่มโดยไม่หักค่าใช้จ่าย คุณไก่นำไปทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนา และนำไปมอบให้องค์กรมูลนิธิต่างๆนะคะ ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านที่อุดหนุนหนังสือทุกเล่มด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการให้คุณไก่นำเบอร์มือถือมาวิเคราะห์ในรายการแบบนี้ทำตามกติกาตามนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 กดไลค์แฟนเพจ sim789.com ข้อที่ 2 แจ้งข้อมูลให้ครบทุกข้อทาง inbox แฟนเพจ sim789.com เท่านั้นนะคะ ชื่อ เพศ อายุ อาชีพ เบอร์มือถือที่ใช้ ระบุด้วยนะคะว่าใช้มานานเท่าไหร่ และสุดท้ายคำถามที่ต้องการรู้และต้องการให้ดร.ไก่ตอบให้ค่ะสำหรับวันนี้คุณไก่ขอลาไปด้วยคำพูดที่ว่าปริมาณของความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของสิ่งของดีๆที่เราได้รับ แต่อยู่ที่มุมมองของเราที่มีต่อสิ่งเหล่านั้นต่างหาก เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ คุณไก่ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เรารู้และมั่นใจ ไม่อยากให้คุณต้องรอ คุณจะหมดเคราะห์แค่คุณไว้ใจเราช่วยวิเคราะห์ ช่วยพลิกเรื่องหนักเป็นเรื่องเบา เปลี่ยนเบอร์มือถือ เปลี่ยนความคิดคุณดู แล้วชีวิตจะรู้ดังดวงดาวที่พร่างพราวเราพร้อมเสมอที่จะช่วยคุณเปลี่ยนแปลงเรื่องราว มาปรึกษาเราที่sim789ได้เลย